เจ้าของอาคารพานิชประกาศให้เช่ามาหลายเดือนไม่มีคนเช่า วันดีคืนดีไปดูถึงกับน้ำตาตก ระบบไฟสุขภัณฑ์และประตูหน้าต่าง ถูกคนร้ายงัดเอาจนเกลี้ยง เสียหายเกือบล้านบาท ร้อยตำรวจเอกบรรจง ศักดิ์พิมล รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรปากน้ำชุมพร ได้รับแจ้งจากนางสาวนิดา ลิปิพงศกร อายุ 73 ปี อยู่บ้านเลขที่ 330/2 ถนนพิสิทธิ์พยาบาล อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ว่าอาคารพาณิชย์ซึ่งปลูกสร้างอยู่ริมถนนสายชุมพร ปากน้ำชุมพร หมู่ 6 ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เพื่อเปิดให้เช่าจำนวน 4 ห้อง ถูกคนร้ายบุกงัดทำลายแล้ว ลักเอาทรัพย์สินไป จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมร้อยตำรวจเอกสุคนผลทรัพย์ รองสารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจภูธรปากน้ำชุมพร ในที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 2 ชั้น ปลูกเป็นแนวขวาง 4 ห้อง ห่างถนนสายชุมพร ปากน้ำชุมพร มีรั้วปูนสูงประมาณ 170 เซนติเมตร ล้อมรอบ ด้านหน้าช่วงระหว่างอาคารกับรั้วติดถนนมีพื้นที่ว่าง มีหญ้าคาขึ้นสูงเกือบ 1 เมตร ขึ้นเต็มพื้นที่และบริเวณรั้วด้านหน้าติดถนน ติดป้ายไวนิลระบุบ้านว่างให้เช่า จากการตรวจสอบภายในตัวอาคารแต่ละห้อง บริเวณหน้าบ้านมีประตูรั้วเหล็กกั้นแบ่งล็อกของแต่ละห้องทั้ง 4 ห้อง เมื่อไขกุญแจเปิดดู ประตู ห้องเช่าไปพบว่าสายไฟที่ติดตั้งทั่วทั้งหลังถูกคนร้ายใช้ของมีคมตัดและงัดเอาสายไฟไปทั้งชั้นบนและชั้นล่าง ทำให้ฝ้าเพดานพังเสียหายเป็นรูโบหลายจุด อุปกรณ์ชิ้นส่วนสุขภัณฑ์ทั้งในบริเวณที่ล้างจานและในห้องน้ำถูกถอดออกไปจนเกลี้ยง บริเวณด้านหลังของแต่ละห้องซึ่งเป็นห้องครัวยังพบว่าหน้าต่างอลูมิเนียมแบบบานเลื่อนขนาด 4 ช่องสูง 130 เซนติเมตร ยาว 260 เซนติเมตร ถูกคนร้ายถอดรื้อแล้วเอาออกมาแกะเอาเฉพาะส่วนตัวกรอบที่เป็นอลูมิเนียมไป ทิ้งกระจกไว้กองอยู่กับพื้น และหน้าต่างมุ้งลวดด้านข้างของห้องที่ 4 ถูกถอดเอาเฉพาะกรอบอลูมิเนียมไป แล้วทิ้งตัวมุงลวดเอาไว้ค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่ารั้วเหล็กแผ่นตะแกรงกั้นแบ่งแต่ละห้องของด้านหลัง บริเวณห้องที่ 4 ถูกตัดเป็นช่อง ขนาดพอดีตัวคนรอดเข้าได้ 1 ช่อง และยังพบว่ารั้วเหล็กแผ่นตะแกรงกั้นแบ่ง แต่ละห้องด้านข้าง บริเวณติดฝาผนังห้องถูกตัดออกเป็นรูขนาดเท่าตัวคนรอดได้อีก2ช่องของ2ห้อง หลังจากที่ตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานภายในห้องแต่ละห้องแล้ว เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบบริเวณด้านนอกของรั้วกำแพง ซึ่งเป็นป่ารกทึบ พบท่อนไม้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 เซนติเมตร ยาว 120 เมตร 1 ท่อน และยาว 60 เซนติเมตรอีก 1 ท่อน วางพิงกำแพง ตรงกับห้องที่ 4 ที่ถูกตัดรั้วเหล็กแผ่นตะแกรง และยังพบเศษชนวนทอง และเปลือกสายไฟ ตกอยู่จำนวนหนึ่ง เก็บไว้เป็นหลักฐาน ในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะใช้ท่อนไม้พิงกำแพง แล้วปีนขึ้นไปบริเวณกันศาสตร์และ ยืนตัดรั้วเหล็กแผ่นตะแกรงก่อนมุดเข้าไปงัดทำลาย และเอาทรัพย์สินที่ต้องการออกมาทางเดิม แล้วมาปลอกและมัดรวมก่อนที่จะนำไปขายตามแหล่งรับซื้อของเก่า คาดว่าคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า2คน และเหตุการณ์ในครั้งนี้เชื่อว่าไม่ต่ำกว่า3เดือนแล้ว กว่าเจ้าของอาคารจะมาเจอ ซึ่งก็สร้างความเสียหายในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 800,000 บาท ซึ่งตำรวจจะได้ติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขายถ้าเป็นที่เป็นทองเหลืองทองเหลืองขายได้ก็เอาไป แล้วก็ไฟฟ้า
มันคือว่าเสียหายเนี่ยตอนนี้คือประมาณนับแสนแล้วนะแต่สี่ห้องใช่ไหมมันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมที่เสียหาย ก็มีถูกงัดคือ ถูกงัดคือไอ้ตะแกรงหลังนะตะแกรงหลังที่เป็นรั้ว เข้ามามันงัดมาน่าจะเป็นอย่างนั้นไหม แล้วก็มันมีประตูหน้าต่างวงกบอลูมิเนียมอะไรเอาไปหมด
ที่มีนะ
แล้วก็สายไฟ
สายไฟ
ครับ
ดึงออกมาทุกอันเลยอ่ะ
อืม
คือคล้ายๆกับว่าเวลาขายนี่ไม่รู้เท่าไหร่แต่ทิ้งความเสียหายไว้ให้เป็นหลักแสนแต่เราประเมินไม่ถูกเราต้องให้ช่างพูดแต่ประเมินว่าเป็นหลักแสน
อ๋อคือถ้าทำใหม่เนี่ยเป็นหลักแสนแต่ถ้าเขางัดไปขายนี่คงไม่กี่ตังค์อะนะ
เป็นหลักแสน เราก็ไม่รู้เราไม่รู้ตรงนี้แต่เขาเอาไปก็เป็นชุดชุดชุดนะเอาไปทั้งชุดเลย
อ่าใช่ไหม
กระจกบานเลื่อนอาจจะเป็นราคาหน่อยเพราะมันบานใหญ่
ใหญ่บานใหญ่ทั้งสี่ห้องเลยเหมือนกันหมดคือหลักๆคือสายไฟหมดแล้ว แล้วก็อะไรพวกนี้คือทิ้งความเสียหายไว้
แล้ว เครื่อง
เจ๊ยี่มาเจอเมื่อไหร่นะ มาเจอที่
เดี๋ยวลงวันที่30แล้วกันเขาไปพูด29 ว่าทำไมคุณมา29จริงๆอะฉันจะมาไหว้
เพราะ
พระภูมิ
อ๋อมาไหว้พระภูมิวันที่ 29ถึงมาเจอ
แล้วก็มาทำความสะอาดก่อน
อ่า
พอทำมาเอ๊ะมาเปิดดูเนี่ยอาจเจอทีนี้เราก็ไปคิดว่าเราจะทำยังไงอะไรนะระบุวันที่30แล้วกัน
ครับผมได้
วันที่30
เป็นขาวเป็นขาว
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน